โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ตั้งอยู่เลขที่ แปด ซอยกรุงเทพนนท์สอง ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ สอง ไร่ ห้าสิบสาม ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยอาศัยพื้นที่จากศาลาการเปรียญที่วัดโพธิ์ทองล่างเป็นสถานที่เรียน มีนายเปรื่องฉายานนท์เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาวัดทางหลวงได้รื้อศาลาการเรียนเพื่อสร้างเป็นอาคารเรียนหลังใหม่ จึงได้นำนักเรียนจากวัดโพธิ์ทองล่างมาเรียนที่วัดทางหลวง และตั้งชื่อว่าโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายอาชวินกัญญสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำวินัย พลานามัยสมบูรณ์ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัจจุบันแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง งานบริหารวิชาการ สอง งานบริหารบุคคล สาม งานบริหารงบประมาณ และ สี่ งานบริหารทั่วไป สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงชมพู อักษรย่อของโรงเรียนคือ ทจุด พจุด ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกเฟื่องฟ้า เอกลักษณ์ สถานศึกษารักความเป็นไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ พลเมืองดีมีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมองค์กร สามัคคี มีวินัย นำองค์กรสู่ใจคน โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง มีอาคารเรียนทั้งหมด สาม อาคาร ประกอบด้วย หนึ่ง อาคารเฟื่องฟ้า สอง อาคารเฉลิมเจียนวงเพ็ง และ สาม อาคารรักไทย นอกจากนี้ยังมีอาคารอเนกประสงค์ประกอบด้วย ห้องพยาบาล ห้องศูนย์กระจายเสียง ห้องโรงเรียนธนาคาร และห้องธนาคารความดี วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง พัฒนาคุณภาพการศึกษาและกระบวนการเรียนรู้ มุ่งเน้นการเป็นพลเมืองดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ มีศักยภาพด้านเทคโนโลยี บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วม พันธกิจ พัฒนาคุณภาพการศึกษา กระบวนการเรียนรู้ให้ได้มาตรฐาน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ยกระดับผลสัมฤทธิ์และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ใช้รูปแบบในการบริหารงาน Smart ที พี Model เป็นโมเดลในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ที่เกิดจากการระดมความคิด และการทำสวอตของผู้บริหารและคณะครู โดยมีกระบวนการดังต่อไปนี้ S Sufficiency Economy คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการใช้ชีวิต M Morality คือการมีคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน A Activity คือการจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง R Result คือการร่วมกันมุ่งผลสัมฤทธิ์ด้านคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการจัดการศึกษา T Technology คือการใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานและการจัดการเรียนการสอน T Teamwork คือการเรียนรู้และการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ P Participation คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา จากกระบวนการของโมเดล คณะครูได้นำมาเป็นแนวทางประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในด้านต่างๆที่สูงขึ้น นำไปสู่ผลงานที่ภาคภูมิใจ และรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านการเขียน Reading Test อยู่เป็นลำดับที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ทั้งสองปีการศึกษา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับเพชร จากโครงการโรงเรียนคุณธรรมนนทบุรีเทิดไท้องค์ราชัน โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี สาม รางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษา กิจกรรมการประกวดโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเทศบาลนครนนทบุรี สี่ รางวัลกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี และ ห้า รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับดีเด่น จากจังหวัดนนทบุรี การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผน และมีโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำทีมในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชน ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม และร่วมกันพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้สนองต่อนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นคนดีมีคุณธรรม จึงเป็นภารกิจหลักของโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป